สภาพเบื้องต้นก่อนแล้วกันเนาะไอ้โผบตรงนี้ต้องมีขีดเต็มนะแสดงว่าโผบตัวนี้ยังโอเคอยู่
อืม
แล้วทีนี้ก่อนใช้ก็มันมีการ calibrate ทำ calibrate ด้วย buffer 3ตัว คือตัวนี้ใช้ของหลักของในห้องแลบนะไม่ได้ใช้ของ เพราะว่าพี่ปาไม่รู้ว่าสภาพ มันปนเปื้อนมัน pH มันยังโอเคเปล่าก็เลยใช้ของห้องแลบก็คือจะเริ่ม calibrate ที่ pH 7
แต่ว่า ถ้า pH เท่ากัน
จริงๆมันมี7 4แล้วก็ 10แต่ว่าบางทีเราใช้นานเราจุ่มไปจุ่มมามันอาจจะเปลี่ยนเพราะว่าในห้องแลบอะจะเปลี่ยนทุกครั้งที่ใช้คือมันมีเยอะไง <laughs> เรา
ก็เราก็มาตรวจห้องแลบทุกวัน
ก็เอา pH 7ก่อน เนาะ pH 7เดี๋ยวกดให้มัน พอจุ่ม pH 7สักพักหนึ่งก่อนนะ แล้วกดปุ่ม cal ปั๊บ ให้สังเกตดูขึ้น cal 1นะ
ครับ
แล้วก็ อันนี้พอ cal 1ได้ใช่ไหมเมื่อกี้ อันนี้นิ่งมันขึ้น slope ให้กด cal อีกทีหนึ่ง
แล้วสอง
มันก็จะเรียก cal 2นะเราก็เปลี่ยน
ต้องล้างด้วยน้ำ
ล้างด้วยน้ำกลั่น
ล้างด้วยน้ำกลั่น
ล้างเยอะๆเลย
อ๋อ
ล้างโหบแล้วก็เช็ดให้แห้ง ซับซับซับ แล้วก็เอา buffer 4สีแดง
อ๋อนี่ตามนี้ใช่ไหม
เนี่ยมันเหลียกซองนะเดี๋ยวนะขอใส่ซองก่อน
อ๋อนี่
พอใส่ซองปั๊บเดี๋ยวมันก็จะอ่าน4สังเกตตัว A นะ A มันจะขึ้นนี่ขึ้นเป็นรูทเป็นเนี้ย
อืม
แล้วมันก็จะอ่าน slope ให้ 96%
อืม
เสร็จกด
สอง
ยืนยัน แล้วก็ล้าง
แล้วสามยืนยัน
ยืนยัน แล้วก็เอาสีน้ำเงิน buffer 10
อืม
แล้วมาเช็ด นี่ ปั๊บมันก็จะขึ้น slope 3ปั๊บ ขึ้น slope 95ตัวนี้เราก็พอเสร็จปั๊บกด ตัวตรงกลาง มันก็จะเข้าสู่โหมดของการอ่านค่าได้เลย
ถึงทีนี้
ทีนี้ก็วัดได้
ขั้นตอนการวัด
ขั้นตอนการวัด โอเคให้จบนะ
ครับ
นี่ calibrate เสร็จแล้วเพราะว่าบางทีใช้ไปนานๆค่าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ diff ขึ้น diff ลง อาทิตย์ละครั้งก็ได้ calibrate มันเมื่อกี้นะ ไม่ต้องทำทุกวัน
ครับ
เป็นเครื่องของเรานะ ส่วน การใช้แต่ละวัน เมื่อกี้มันก็จำค่ามาเรียบร้อยการ calibrate ก่อนจะวัดตัวอย่างน้ำประปาทุกวันเนี่ยเรามี buffer สีเหลืองอยู่ buffer ตัวนี้จะมี pH ที่ 7 เรา แล้วน้ำตัวอย่างของเราก็อยู่ในช่วงประมาณ 7 ใช่ไหม 6.5 ไม่เกิน 8.5 เราก็อยากรู้ว่าเครื่องเรายังคงสภาพโอเคอยู่ไหม เหมือนเครื่อง turbid ที่เราใช้ 10 Verify อันนี้ก็เหมือนกันเราเอา buffer 7 เพราะว่าตัวอย่างเราอยู่ในช่วงนี้ ก็ลองวัดมันดูก่อน
อืม
ว่ามันยังอ่านค่าได้ 7 หรือเปล่า เครื่องนี้มันจะล็อกค่า ตัวเองกดนี้อีกทีนะ เพราะพอมันล็อกมันก็จะค้างอยู่ที่ค่าเดิม
อืม
เนี่ยตัวเองก็ลองจุ่ม 7 ก่อน ถ้ามันได้อยู่ในเนี้ยประมาณ 7.0 ประมาณ 1% มันไม่เกิน 7.1 7. อะไรเงี้ย ก็ถือว่าเครื่องตัวเองยังใช้งานได้อยู่
อืม
โอเค นี่คือล็อกแล้วนะ ค่าอันนี้คือ 7 จริงๆ ดูที่ขวดนะ ขอโทษนะ
อื
buffer มันตรงเนี้ยมันคือ
ม
7.00 แต่ว่าอุณหภูมิมันต้องเป็นที่ประมาณอันนี้ 25 บวก 25 องศา มันจะบวกลบ 0.01 แต่เนี้ยมันเกิน
อ๋อ
25 มันก็อาจจะ diff ไปได้เล็กน้อยไม่เป็นไร แต่ถือว่าค่าถูกต้อง เสร็จทีนี้พอจะวัดตัวอย่างน้ำ
ครับ
ก็คือทำคล้ายกันล้างโผให้สะอาด
ต้องล้างทุกครั้งใช่ไหม
ล้างทุกครั้ง ทุกครั้งเลย
คือควรจะแช่ไหมครับ
ไม่ควรแช่น้ำ ไม่ควรแช่น้ำกัน แต่จะควรจะแช่ มันจะมีเนี่ยตัวแช่โผมันอะเป็นโพแทสเซียมคลอไรด์ แต่เราไม่ได้แช่ เพราะ cap เราหายไหม มันจะมี cap มันก่อนเห็นเหมือนมี cap
อ่าปอก
เอานั้นอะใส่เข้าไป แล้วพอวัดตัวอย่างสมมติมีน้ำหนึ่งตัว เอาน้ำประปาหนึ่งอันขอยืม
น้ำประปา
เทให้เลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
พออยู่นี่
แล้วก็จุ่มลงไป กดอันนี้อีกทีเพราะว่ามันล็อกค่าใช่ไหม เรากดให้มันอ่าน ทิ้งไว้ให้มันนิ่ง เนี่ยประมาณ 6.87 ก็อ่านค่าได้
อืม
แล้วพอเปลี่ยนตัวอย่างก็ล้างให้สะอาดเหมือนเดิม แล้วก็ไปอ่านตัวต่อไปได้เลย
อืม โอเค
นี่แหละ
นี่คือจบแล้วใช่ไหม
จบ